สวัสดีครับ วันนี้ทุกท่านพบกับผมอาจารย์โตสโตโยต้าอีกครั้งหนึ่งนะครับผมในวันที่โลกเราอากาศมันร้อนขึ้นร้อนขึ้นนะครับเนื่องจากมลพิษมลภาวะ หรือควันจากท่อไอเสียต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์หรืออุตสาหกรรมอื่นๆนะครับเราซึ่งเป็นผู้จำหน่ายเราจะทำยังไงล่ะ ถึงจะให้รถยนต์ที่เรามีวิ่งขายณปัจจุบันนี้ไอเสียสะอาดมากขึ้น ทางโรงงานผู้ผลิตครับเขาก็เลยคิดค้นพัฒนาปรับปรุงต่างๆ แล้วก็จับมือกับภาครัฐนะครับพัฒนาเครื่องยนต์ดีเซลที่รองรับระบบน้ำมันยูโร 5สงสัยแล้วสิยูโร 5 คืออะไรยูโร 5 คือเป็นมาตรฐานนะครับไอเสียของทางฝั่งยุโรปและอเมริกา ตอนนี้เขามีถึง step 6 แล้ว แต่ว่าของเราเนี่ยยังอยู่ใน step 5 อยู่นะครับก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปเนาะเพราะมันต้องมีการปรับปรุงพัฒนาหลายอย่างนะครับภาครัฐก็เลยออกกฎหมายมาว่าตั้งแต่เดือนมีนานี้เป็นต้นไปนะรถดีเซลที่ผลิตในประเทศรวมถึงนำเข้ามาจากต่างประเทศต้องผ่านมาตรฐานไอเสียยูโร 5 และวันนี้ครับเราพามาพบกับแต่แน่น Hilux Revo Euro 5
เชอรี่ สกิลซ็อกเกอร์ เรียนรู้ มุ่งมั่นพัฒนา หาประสบการณ์ สู่เส้นทางนักฟุตบอลมืออาชีพ สอนโดยนักฟุตบอลอาชีพ
อ่ะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกท่านนะเปิดคลิปมาถึงปุ๊บมาดูยูโร 5 เลยว่าอะไรที่ทำให้ไอเสียของเราผ่านยูโร 5 นะครับนี่ครับในส่วนของตัวห้องเครื่องนะเปิดมานะครับท่านจะเห็นชุดอุปกรณ์เหล่านี้นะครับนี่จะเป็นตัวไล่เขม่าไอเสียพวกนี้จะทำงานด้วยระบบไฟฟ้านะครับก็คือนำไอเสียเนี่ยเบาเผาใหม่ก็คงจะคล้ายๆกับตัว EGR valve สมัยก่อนที่เรามีอยู่แต่ว่าตัวนี้มันจะใช้ไฟฟ้าเป็นการควบคุมซึ่งประสิทธิภาพเนี่ยมันก็จะแม่นยำฉับไวมากขึ้นคือพูดง่ายๆว่าต่อไปนี้เนี่ยถ้าคุณขับรถที่มีเครื่องยูโร 5 เนี่ยแล้วถ้าคุณเติมน้ำมันเนี่ยนะครับอ่ะน้ำมันพูดถึงน้ำมันก่อนน้ำมันดีเซลเนี่ยมันจะมี 2 แบบบ้านเราคือแบบธรรมดาใช่ไหมลิตรละ30 บาทกับลิตรที่เป็นพรีเมียมนะครับเพราะฉะนั้นต่อไปนี้เครื่องยนต์ยูโร 5 เนี่ยต้องเติมน้ำมันเกรดพรีเมียมละหลายคนสงสัยก็ภาระละสิภาระก็มาเกิดที่เราละสิเพราะฉะนั้นเนี่ยคือตรงนี้ต้องยอมรับอย่างว่าถ้ายังไงจะขับรถให้ไอเสียสะอาดครับต้องยอมเติมน้ำมันราคาแพงหน่อยเพื่อให้ไอเสียออกมาเนี่ยมันไล่เขม่าได้ง่ายขึ้นสะอาดมากขึ้นคือพูดง่ายๆว่าเครื่องยนต์ยูโร 5 ทุกยี่ห้อทุกรุ่นนะครับต้องเติมน้ำมันดีเซลเกรดพรีเมียมเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราซึ่งเป็นผู้บริโภคเนาะเราก็ต้องปรับตัวใช้นะครับทีนี้ส่วนของตัวยูโร 5 เนี่ยถ้าเกิดสมมุติว่าเวลาเราขับช้าหรือว่าเราเติมน้ำมันแบบผิดๆไปเติมน้ำมันแบบถูกๆไปอ่ะยอมเติมไปยอมเสี่ยงดูจะพังไหมไม่พังครับแต่เสียงเครื่องมันจะดังมากขึ้นพอดังมากขึ้นแล้วเป็นยังไงครับมันจะส่งผลให้ระบบพวกนี้เนี่ยมันจะต้องทำงานการทำงานมี 2 วิธีครับคือ 1 คุณจะต้องขับรถด้วยความเร็ว 60 นะครับเป็นเวลา 20-30 นาที แล้วเครื่องเนี่ยมันจะทำงานเสียงเบาลงเหมือนปกติ คือเป็นการไล่เขม่านะครับ คือพูดง่ายๆว่าขับให้มันเร็วหน่อยสัก 60 นะครับ 2 ด้วยการกดปุ่มครับ เดี๋ยวผมพาไปดูครับ รถที่มียูโร 5 ทุกคันนะครับ นี่เดี๋ยวผมเปิดให้ดู เราจะมีปุ่มหน้าตาแบบนี้ครับ เพิ่มขึ้นมาเป็นปุ่มไล่เขม่าไอเสียนะครับ ซึ่งในส่วนของตัวปุ่มไล่เขม่าไอเสียตัวนี้เนี่ยวิธีการคือถ้ามีไฟหน้าตาแบบนี้โชว์ขึ้นมาที่หน้าปัดให้กดปุ่มนี้ 1 ครั้งฟิวและระบบมันจะทำงาน พอระบบทำงานสักประมาณรอดูสักประมาณ 2-3 นาทีถ้าไม่หายนะครับกดซ้ำอีกทีฟิวแล้วลองดูว่าไฟหายไหมแต่ถ้ากดครั้งที่2เนี่ยไฟหายแน่นอนนะครับไฟหายแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ไม่ต้องกังวลเลยว่ารถจะมีปัญหา ถ้าเป็นไฟสีเหลืองติดขึ้นมาให้กดปุ่ม แต่ถ้าเป็นไฟสีแดงต้องเข้าศูนย์นะครับย้ำนะครับต้องเข้าศูนย์นะครับนี่มันจะมีเห็นไหมมันจะมีสเกลบอกแบบนี้นี่เห็นไหมครับเนี่ยมันจะไล่มาเลยตั้งแต่ขาวเหลืองแดงเนี่ยมันจะไล่มาเรื่อยๆนะครับเนี่ยมันจะไล่มาเรื่อยๆปึ๊บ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 พอเหลืองกับแดงเนี่ยก็ต้องมานั่งกด เรามาดูกันในเรื่องของ line up รุ่นรถกันดีกว่านะครับ line up รุ่นรถสำหรับ Hilux Revo ที่เปลี่ยนเป็น Euro 5 ตามรุ่นน้องก็คือ Hilux Champ หรือ IMV Zero เนี่ยนะครับรุ่นที่เปลี่ยนโฉมนะจะมีรุ่นเดียวก็คือเป็น Smart Cab ตัวยกสูงครับ Smart Cab ตัวยกสูงเนี่ยเมื่อก่อนจะไม่ใช่หน้านี้นะ แต่ว่าเราเปลี่ยนเป็นหน้านี้แล้ว หน้านี้คือจะเป็นหน้า Mini Rocco ชุดไฟหน้ากระจังหน้าเป็นแบบนี้ทุกอย่างเลยนะครับชุดไฟเป็น LED ทั้งหมดนะครับในส่วนของเซ็นเซอร์เนี่ยมันจะมาเฉพาะในรุ่น Mid กับ High เท่านั้นนะครับตัว Entry จะไม่มีมาดูด้านข้างกันครับด้านข้างเนี่ยในส่วนของโป่งล้อเนี่ยตัว Smart Cab เนี่ยเมื่อก่อนจะไม่มีนะครับตัวยกสูงนะแต่ว่าตอนนี้ Smart Cab เป็นแบบนี้แล้วนะครับในส่วนของล้อเนี่ยขอบ 18 แบบนี้นะจะมีเฉพาะ Mid กับ High แต่ถ้าเป็นEntry เนี่ยเป็นขอบ 17 เหมือนเดิมนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจกมองข้างเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัวที่มีเป็นตัว High เนี่ยมันจะมีกล้องรอบคัน 360 องศา แล้วก็ตัวมีตัว Welcome Light ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นด้านข้างเนี่ยก็จะดูเหมือนกันหมดแล้วมีชุดโครเมียมอะไรต่างๆ เหมือนกัน มีสติกเกอร์บอกอยู่เลยว่าเป็น Super Flex Suspension นะครับก็คือจะเป็นช่วงล่างที่จูนใหม่สำหรับรถกระบะนะครับทำให้นั่งนุ่มสบายกว่าเดิมนะครับรวมไปถึงพวงมาลัย Power แบบ VFC ครับ Variable Flow Control เป็นตัวปรับนะครับแรงดันน้ำมันของตัวพวงมาลัยเนี่ยให้ขับช้าเบาขับเร็วก็จะค่อยๆหนักขึ้นนะครับเทียบเคียงกับพวงมาลัย Power ไฟฟ้า ในยุคที่เรายังไม่มีไฟฟ้าเข้ามานะครับเราก็พยายามปรับของที่เรามีอยู่ให้ดีมากขึ้นนะครับกันชนท้ายเปลี่ยนมาเป็นแบบนี้นะครับทุกรุ่นหมดแล้วนะครับในส่วนของตัว cab นะครับส่วน 4 ประตูเขามีมานานแล้วล่ะนะครับเซ็นเซอร์ถอยหลัง 4 จุดแบบนี้เนี่ยมีมาในรุ่น Mid กับ High เท่านั้นนะครับแล้วก็กล้องมองหลังเนี่ยมีมาให้ทุกคันในส่วนของตัวยกสูงนะครับเรามาดูภายในกันดีกว่าว่าภายในมีอะไรบ้างนะครับในส่วนของตัวการตกแต่งภายในนะครับเราพูดถึงในเรื่องของยกสูงนะวันนี้เราเน้นคลิปนี้เราเน้นยกสูงนะครับในส่วนของตัวการตกแต่งเนี่ยภายในก็จะคล้ายๆกันนะครับตัว Entry เนี่ยก็จะเหมือนกันแต่อาจจะไม่ครบทุกอย่างยกตัวอย่างเช่นตัว Entry เนี่ยตัวเบาะจะเป็นเบาะผ้าปรับมือ นะครับจะไม่ใช่เบาะหนังแบบนี้นะครับส่วนตัว Mid กับตัว High เนี่ยจะเป็นแพ็กเกจหนังนะครับก็คือเบาะพวงมาลัยหัวเกียร์หุ้มหนังนะครับเย็บได้สีเทาแบบนี้เบาะคนขับปรับไฟฟ้าได้ 8 ทิศทาง ชุดกระจกไฟฟ้านะครับชุดกระจกไฟฟ้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นในส่วนของตัวentry กับ mid เนี่ยมันจะเป็น one touch นะครับก็คือกดครั้งเดียวแล้วลงสุดเนี่ยเฉพาะบานคนขับ แต่ว่าถ้าเป็น high เนี่ยจะเป็นออโต้ขึ้นลงทั้ง 4 บานเลย เพราะฉะนั้น high เนี่ยออโต้ขึ้นลงทั้ง 4 บานมันจะมีระบบ jam protection กันกระจกหนีบมือทั้ง 4 บาน แต่ entry กับ mid เหมือนรถทั่วๆไปครับมีแค่บานคนขับบานเดียวนะครับตัวนี้ก็เป็นสวิตช์เปิดปิดเซนเซอร์นะครับสำหรับ Mid กับ High นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวปุ่มไล่เขม่าไอเสีย Entry กับ Mid นะครับ ราคาจะต่างกันอยู่ที่ 50,000 บาท โดยที่ Entry เนี่ยราคาเริ่มต้นนะ 4 ประตูนะ 881,000 บาท ถ้าเป็น Mid เนี่ย 931,000 บาท ต่างกัน 50,000 บาทนะครับ แต่ส่วน High นะครับจะอยู่ที่ราคา 1,022,000 บาท ก็คือ High เนี่ยจะแพงกว่า 91,000 บาท ส่วนเกียร์ธรรมดาเกียร์ออโต้นะครับ คิดง่ายๆครับ ต่างกัน 50,000 บาท ถ้าคุณจะเอาเกียร์ออโต้ก็จ่ายแพงกว่า 50,000 บาท ได้ความสบายมากขึ้นนะครับ ชุดไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดอัตโนมัติ ปรับสูงต่ำอัตโนมัติ มี Follow Me Hold หมดแล้วแพ็กเกจตัว Multi Function มีเหมือนกันอยู่แล้วนะครับ ชุดภายในต่างๆ ตกแต่งเหมือนกันนะครับ แต่ว่าในตัวของ High เนี่ยของเขาจะมีกระจกมองหลังตัดแสงไฟฟ้าออโต้มาให้ด้วยนะครับ แล้วตัว High เนี่ยมันก็จะเล่นเป็นแถบโครเมียมในบางจุดนะครับ แล้วก็แอร์เนี่ยจะเป็นออโต้นะครับ แยกซ้ายขวามีเป่าร้อนเป่าเย็นได้ในเกรด High ส่วนชุดตัวชาร์จไฟ DC 12 โวลต์นะครับ 2 จุดมีให้อยู่แล้วทุกคันนะครับ แล้วก็ช่องเสียบ USB ย้ายมาอยู่ด้านล่างแล้ว แล้วก็ฝาเนี่ยเป็นแบบแข็งละไม่เหมือนยางสมัยก่อนนะ ยางสมัยก่อนดึงไปดึงมาก็หลุดหักนะครับ อันนี้ดูแข็งแรงขึ้นเป็น USB Type A นะครับ แล้วก็มีปุ่มปิดการล้อลื่น อันนี้มีแทบจะทุกคันอยู่แล้วนะครับในส่วนของตัวเครื่องเสียง ถ้าเกิดเป็นตัว Mid กับตัว High เนี่ย เครื่องเสียงจะเป็นขนาด 10.25 นิ้ว Infotainment ขนาดใหญ่นะครับ รองรับเชื่อมต่อ Apple CarPlay กับ Android Auto เนี่ยแบบไร้สายได้นะครับ เชื่อมต่อแบบไร้สายได้นะครับ แล้วก็ดูในส่วนของตัวกราฟิกต่างๆเนี่ยก็ดูสีสันสวยงามนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวการสัมผัสหน้าจอเนี่ยมันก็จะเบาสัมผัสง่ายเหมือนกับมือถือเลยนะครับ นี่มีบอกอยู่เลยว่า Apple CarPlay Android Auto เนี่ยเชื่อมต่อแบบไร้สายได้ แต่ถ้าเป็น Entry ก็ยังคงต้องเสียบสายอยู่นะครับ Driving Mode Eco Power มีให้ทุกคันนะครับ Eco ก็คือกดแล้วประหยัดน้ำมันมากกว่าเดิม 10%ส่วน Power กดแล้วจะแรงมากกว่าเดิม 15%นะครับเนี่ยเสียดายอย่างหนึ่งนะ พูดถึงรถกระบะสมัยใหม่แพงๆเนี่ยกระจก 2 หน้าน่าจะมีให้ 2 ข้างแล้วก็พร้อมไฟได้แล้วล่ะเนี่ยรวมไปถึงในส่วนของตัวไฟ LED น่าจะเป็น LED สีขาวได้แล้ว มีกล่องเก็บแว่นตามาให้ทุกคัน ทีนี้ในส่วนของตัว Mid กับ High มีอะไรต่างกันอีก นอกเหนือจากกระจกมองหลังตัดแสง นอกเหนือจากแพ็กเกจโครเมียม นอกเหนือจากแอร์ออโต้แยกซ้ายขวาเป่าร้อนเป่าเย็นได้ ถ้าเป็นตัว High เขาจะมีแอร์ด้านหลัง เดี๋ยวผมพาไปดูด้านหลัง ถ้าเป็นตัว High เนี่ยเขาจะมีในส่วนของช่องแอร์ด้านหลังทางด้านนี้มาให้ 2 ช่องนะครับ แล้วก็จะมีตัวชาร์จไฟ AC นะครับ 20 วัตต์นะครับมาให้นะครับตรงช่องไฟเนี่ยมันก็จะเป็นปลั๊กเหมือนไฟบ้านนะเป็นขาเสียบ2ขาได้ทั้งรูกลมแล้วก็รูแบนอันนี้จะไม่แนะนำให้เอาตัวปลั๊กพ่วงนะครับปลั๊กพ่วงก็คือเป็นปลั๊ก3ตาตามบ้านนะมาพ่วงแล้วก็ต่อเพิ่มนะครับเดี๋ยวฟิวส์ขาดแล้วก็ในส่วนของตัวมือจับเนี่ยมือจับตัวนี้ก็จะมีให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเครื่องเสียงเนี่ยถ้าเกิดเป็นตัว Mid กับตัว Entry เนี่ยมันจะมีแค่4ลำโพงแต่ถ้าเกิดเป็นตัว High เนี่ยมันจะมีให้ถึง6ลำโพงอ่ะเดี๋ยวเรามาดูว่า Mid กับ High เนี่ยมีอะไรต่างกันอีก Entry กับ Mid เนี่ยเป็นกุญแจสตาร์ทเป็นกุญแจสตาร์ทแต่ถ้าเกิดเป็น High เนี่ยจะเป็นกดปุ่ม Start แล้วก็ High เนี่ยเขาจะเป็น Smart Key นะครับในส่วนของความปลอดภัยเนี่ยในส่วนของ Entry กับ Mid เนี่ยจะมี Airbag 3 ใบก็คือจะมีคู่หน้าแล้วก็มีหัวเข่าคนขับแต่ส่วน High เนี่ยจะมี Airbag ให้ถึง7ใบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย High จะมีความปลอดภัยมากกว่านะครับแล้วก็ในส่วนของตัว High จะมี Blind Spot Monitor กับ RCTA ที่กระจกมองข้างด้วยนะครับเวลาที่เราวิ่งเดินหน้า BSM ก็จะทำงานเปิดไฟเตือนเวลามีรถวิ่งมาด้านข้างแต่ส่วน RCTA เนี่ยก็จะทำงานมีไฟกระพริบแล้วก็มีเสียงเซ็นเซอร์ด้านท้ายนะครับถ้าเป็นตัว BSM กับ RCTA เนี่ยจุดสังเกตจะเป็นแบบนี้ครับในส่วนของตัว BSM กับ RCTA นะนอกจากกระจกมองข้างที่คุณจะรู้แล้วนะมุมกันชนด้านท้ายเนี่ยโหนกมันจะสูงกว่าเพราะว่ามันจะฝังเซ็นเซอร์ BSM กับ RCTA เอาไว้เพราะนั้นโหนกมันจะสูงกว่านี้คือรู้เลยว่าอันนี้เป็นเกรด High อ่ะผมมาสรุปง่ายๆให้ฟังนะครับในส่วนของตัว Prerunner ตัวยกสูงนะครับในส่วนของตัวยกสูงถ้าเป็น 4x4 เนี่ยมันก็จะมีเป็นเกรด Mid กับเกรด High นะครับถ้าเป็น Prerunner ก่อนดีกว่า Prerunner เนี่ยก็จะมี 3 ตัวนะครับมี Entry มี Mid มี High Entry เหมาะสำหรับใครเหมาะสำหรับคนที่เพิ่งหัดใช้รถตัวยกสูงงบน้อยมีงบจำกัดรถราชการรถเช่าพวกนี้ก็จะซื้อเป็นตัว Entry ราคาเริ่มต้น 881,000 บาทณวันนี้ณวันที่ 22 เมษายน 67 นะครับเกียร์ออโต้เนี่ยเพิ่ม 50,000 บาทนะครับแล้วถ้าเกิดขยับขึ้นมาอีกนิดนึงเป็นตัว Mid แบบนี้ครับก็จะมีล้อ 18 มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 2 จุดหลัง 4 จุดพร้อมกับตัวแพ็กเกจด้านในเป็นหนังรวมไปถึงเบาะคนขับปรับไฟฟ้า 8 ทิศทางอันนี้ก็จ่ายเพิ่มอีก 50,000 เป็น 931,000 บาทออโต้ก็บวกไปอีก 50,000 เป็น 981 เหมือนคันนี้ 981 นะครับแล้วก็ตัวจาก Mid เป็น High ราคาจะต่างกัน 90,000 นะครับ High เนี่ย 1,022,000 บาทก็จะได้กล้องมองรอบคัน 360 องศาจะได้ BSM ได้ RCTA ได้กดปุ่ม Start ได้ Smart Key ใช่ไหมครับแล้วก็ได้กระจกมองหลังตัดแสงออโต้ได้ในส่วนของตัวแอร์นะครับแยกซ้ายขวาเป่าร้อนเป่าเย็นได้นะครับแล้วก็มีช่องแอร์ด้านหลังนะครับแล้วก็มีช่องเสียบไฟ AC ให้อีก 1 จุดนะครับแล้วก็มี Airbag 7 ใบเหล่านี้ก็จะอยู่ในตัว High ก็ Mid ก็เหมาะสำหรับคนที่อยากได้รถรุ่นนี้แหละออปชั่นเยอะขึ้นมาอีกหน่อยแต่ส่วน High คือคนที่ไม่มีปัญหาเรื่องเงินสบายๆซื้ออะไรให้มันสุดไปเลยนะครับเพราะฉะนั้น High จะไปอยู่ที่ตัวท็อปเลยเนี่ย 1,072,000 บาทเป็นเกียร์ออโต้รถคันนี้มีเฉพาะเครื่อง 2,400 เท่านั้น 2,400 150 แรงม้าเหลือเฟือแล้ว แล้วถ้าอยากได้ 2.8 มีไหมถ้าอยากได้ 2.8 ต้องขยับไปเล่นตัว 4x4 ตัว 4x4 ก็จะมีอีก 3 ตัวนะครับมี Mid เกียร์ manual แบบนี้แหละแต่ว่าเป็น manual ขับ 4 แล้วก็จะมี 2008 มีให้เลือกระหว่างตัวเกียร์ออโต้กับเกียร์ manual จะเป็นตลาดอีกกลุ่มหนึ่งสำหรับพวกที่ชอบขับแบบออฟโรดเครื่องแรงๆนะครับ แล้วทีนี้รุ่นอื่นล่ะ อย่างพวก Z Edition ช่วงยาวมีอะไรเพิ่มขึ้นมาบ้าง ตัวที่ไล่ขึ้นมาเลยนะ เราจะเพิ่มออปชันนะครับในส่วนของตัว VSC ระบบช่วยควบคุมการทรงตัวของรถนะครับ เดี๋ยวให้ทางทีมงานขึ้น insert ให้ มีเพิ่ม TRC ป้องกันล้อลื่นไถลแล้วก็มีเพิ่ม HAC ช่วยออกตัวทางลาดชัน เพิ่มมาตั้งแต่ Revo หัวเดี่ยว ขับ 4 เกียร์ manual เป็นต้นมา เพราะนั้น Z Edition ก็จะได้อานิสงส์ไปด้วยตัวเตี้ยทั้ง cab ทั้ง 4 ประตูนะครับ ได้ VSC TRC แล้วก็ตัว HAC แล้วก็เปลี่ยนเครื่องเสียงใหม่เป็นแบบหน้าจอ 8 นิ้วนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัวระบบ Euro 5 ใหม่ ที่เปลี่ยนเยอะๆ ก็คงจะเป็น Smart Cab อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับ ก็เปลี่ยนรูปโฉมภายนอกทั้งหมดชุดด้านหน้าโป่งข้างกันชนท้ายให้เหมือนกับตัว 4 ประตูเหมือน Rocco เป็นมินิ Rocco เลยนะครับ แล้วส่วน Rocco ล่ะ Rocco เขาเปลี่ยนอะไรบ้าง Rocco หลักๆ ก็จะมีเพิ่มกระจกมองหลังตัดแสง มีในส่วนของตัวเครื่องเสียง 10.25 นิ้วนะครับหลักๆ เพราะ Rocco เขามีมาครบอยู่แล้วไงนะครับ แต่สิ่งที่อยากจะให้เพิ่มก็อย่างที่บอกไปบางทีบางครั้งเนี่ยการส่องหน้าแต่งหน้ามันก็ควรจะมีกระจกสองข้างเนาะแล้วก็มีไฟในห้องโดยสารก็น่าจะเป็น LED ได้แล้วนะครับเอาละครับสำหรับ Hilux Revo Euro 5 นะครับก็ขอฝากไว้ในอ้อมอกอ้อมใจนะครับยังไงรถเนี่ยเขาพัฒนาคิดค้นขึ้นมาเนี่ยเพื่อสิ่งดีๆ ในวันนี้และวันข้างหน้าอย่างน้อยลดมลพิษเราจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะช่วยปล่อยไอเสียในอากาศให้น้อยลงนะครับเอาละครับสำหรับ Hilux Revo Euro 5 ที่มานำเสนอในวันนี้นะครับวันนี้ของเขามีต้องมีต้องใช้ครับแล้วบางคนมีถามมาว่าอ้าวแล้วอาจารย์อย่างบางยี่ห้อมันเติมน้ำยา AD Blue แล้วของเราไม่มีเหรอของเราก็มีช่องรอไว้ แต่ว่าเขายังไม่ใส่มาให้นะครับแต่วันข้างหน้าเนี่ยก็คิดว่าอีกสักปี 2 ปีเนี่ยก็คงน่าจะมี เพราะเขามองว่าให้ลองใช้แบบนี้ไปก่อน มันจะได้ไม่ยุ่งยากมาก เพราะ AD Blue เนี่ยคือคุณก็ต้องซื้อมาเติมแต่หากอีกมันก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มอีกนะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้โตโยต้าคิดมาแล้วว่าเรามีแค่นี้เราใช้เท่านี้ไปก่อนเพียงพอแล้วนะครับเพียงพอแล้ว ถ้าท่านใดมีคำถามนะครับสามารถเขียนคอมเมนต์มาถามอาจารย์โตสได้เลย เพราะว่ามีลูกค้าถามมาเยอะมากใน TikTok ช่องผม แล้วก็ในส่วนของ YouTube นะครับถามมาเยอะมากทำไมไม่ใส่ AD Blue Ad Blue ทำไมไม่อย่างนั้นทำไมไม่อย่างนี้เดี๋ยวมาตอบในคอมเมนต์ดีกว่าเผื่อเรามีผู้รู้จะมาช่วยตอบด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ผมอาจารย์โตสต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปจนจบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมแล้วก็ทีมงานที่อยู่เบื้องหลังภาพสวยๆวิดีโอสวยๆของพวกเราทุกวันนี้นะครับและคลิปหน้าจะพาทุกท่านไปชมอะไรทำอะไรกินอะไรที่ไหน ก็โปรดติดตามชมนะครับวันนี้ขอลาทุกท่านไปก่อน Stay safe รักษาสุขภาพ Enjoy การใช้รถสวัสดีครับ
ให้ Good Balance สร้างหลักประกันชีวิต ดูแลแบบมืออาชีพ เคลมง่าย จ่ายจบ แฟนเพจ GB Financial Planning
เพราะหากว่ามีพรุ่งนี้และไม่